ครับพี่น้อง สำหรับเช้ามื้อนี้ก็ทักทายพี่น้องตอนเช้านะครับ นี่ก็เวลา6 โมงเช้า ทาง ภาคอีสาน กำลังสิหนาว อากาศเย็นเย็นตื่นเช้าขึ้นมาแต่ว่ากับบรรยากาศดีนะครับ ทักทายพี่น้อง ทางปากใต้นะครับ เป็นจั่งใดน้อๆนะครับ สิงห์นะครับ ราชสีห์ทางใต้นะครับ อากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ และพี่น้อง ราชสีห์ทางเหนือนะครับ ทางเหนือ และทางภาคตะวันออกนะครับ ทั้งระยองจันทบุรีนะครับ ผู้ใหญ่สตองก็มีเพื่อน ราชสีห์เหมือนกันนะครับ ผู้ใหญ่สตองมีเพื่อนราชสีห์อยู่ ทั่วทุกมุมของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าพี่น้องทางภาคใต้นะครับแหล่งใต้สักหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ แต่ภาษากลางก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ เราเป็นคนไทย พี่น้องทางเหนือนะครับ ราชสีห์ทางเหนือก็หลายจังหวัดนะครับ เชียงรายเชียงใหม่ นะครับ ทางจังหวัดแพร่พะเยานะครับ หลายๆจังหวัด รวมถึงทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เพื่อนราชสีห์ผู้ใหญ่สตองก็มี นะครับ ทางใต้นะครับ ทางภูเก็ตสุราษฎร์นะครับ ชุมพร ประจวบนะครับ ทางเพชรบุรีไล่ขึ้นมานะครับ ทาง หาดใหญ่ก็มีนะครับ เพื่อนราชสีห์ของผู้ใหญ่สตอง มีหลายจังหวัดนะครับ ทักทายกันตอนเช้า วันนี้ใส่เสื้อโทนสีเขียวนะครับ จะไปโครงการเดินวิ่งปั่น ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ งานเริ่ม8 โมง หรือ8 โมงครึ่งนะครับ ลงทะเบียน ตอนเช้าๆก็จะไป งานขึ้นบ้านใหม่ลูกบ้านก่อนนะครับ ก็ต้องรองท้องด้วยซาลาเปาสัก ลูกสองลูกนะครับลูกสาวไปกรุงเทพมาก็ ซื้อ ซาลาเปาเจ้าดังมาฝากนะครับรีวิวสักหน่อยนะซาลาเปาวราพร นะครับ ซึ่งซาลาเปาวราพรนะครับ เป็น ร้านที่ผมคุ้นเคย มาตั้งแต่ เขายังเปิดร้านเป็นรถเข็นอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะครับ ผมขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่ตลาดบัวเบ้ นะครับ ก็จะได้รู้จักคุ้นเคยกับซาลาเปาร้านนี้เป็นอย่างดี เมื่อก่อนเขาขายอยู่ที่ตลาดนางเลิ้ง พักหลังมาก็มาอยู่แยกสนามม้านางเลิ้งนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่สนามม้านางเลิ้งแล้วนะครับ ทุบทิ้งหมดแล้ว ยุคสมัยเปลี่ยนไป ลองท้องก่อน แล้วก็จะได้ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของลูกบ้าน ช่วง เช้าก่อนนะครับ เพราะว่าปกติขึ้นบ้านใหม่ก็จะนิยมทางอีสานจะนิยมช่วงเวลาประมาณ9 โมง แต่ด้วยเรามีภารกิจนะครับ ก็ต้องไปก่อน นะครับ ไปก่อน จะออกจากบ้านช่วงเวลา7 โมงจะพาอสม.นะครับ ไปร่วมเดินวิ่งปั่นที่อำเภอหนองสองห้อง ช่วงเวลา8 โมงถึง8 โมงครึ่ง เพราะฉะนั้น ลองท้องไว้ก่อนได้เปรียบนะครับ พึ่งน้ำบ่อหน้าไม่ค่อยได้ เพื่อไปถึงงานก็จะ เป็นการเริ่มงานเลยนะครับ วันนี้ทักทายกันตอนเช้า ของวันที่เท่าไหร่วันนี้28ไหมหรือว่า27เดี๋ยวดูกันนะ ผม ทำงานอ๋อ27นะครับ วันจันทร์ที่27 ตุลานะครับ นะ ลืมมือลืมเว้น ผู้ใหญ่สตอง ช่วงเช้าๆทางอีสานก็จะ อากาศเย็นแล้วนะครับ เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวอีสานได้นะครับ ทางอีสาน ยินดีต้อนรับเพื่อนราชสีห์ ทุกท่านหรือพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมกัน ท่องเที่ยวอีสานบ้างก็ได้นะครับ วัฒนธรรมทางอีสาน ก็เป็นที่โดดเด่นอยู่ เยอะแยะนะครับ มาเที่ยวหมอลำกัน จะพาไปเบิ่งหมอลำ กฐินยังเหลืออีกเยอะนะครับ ปีนี้ ผมไปแล้วประมาณร่วม10 วัดนะครับ ร่วมทอดกฐินทางภาคอีสาน วันที่2ก็จะไปที่วัดป่าภูกระแต อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ และตบท้ายด้วย วัดพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยในวันที่5นะครับ เดินทางวันที่4ประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านเสร็จประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะออกเดินทางไปที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ร่วมทอดกฐินตบท้ายนะครับ สำหรับ ฤดูกฐินของปีนี้นะครับ ทักทายพี่น้องตอนเช้า กินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้องครับซาลาเปาร้อนๆ